ผลงานของอาเฮีย จับมาปูม้า ดู โอ้โห นี่อาเฮียจับได้เป็นหลายสิบตัวเลย ขนาดโดนหนีบอาเฮียก็ทนเจ็บ ไม่ร้องสักแอะเลย ร้องแต่เอี้ยวเอี้ยวเอี้ยว
ขอแป๊บนึงได้ไหม เขาจะทำปลูกต้นไม้ให้หนูเจนนะ
ดู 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 ดูอาเฮียอ่ะ เฮียจับ จับให้ดูหน่อย นี่ปูเป็นนะคะ ไม่ใช่ปูตายนะ
ไปเลย
กลัวหนีบแล้วเนี่ย โอ้โห
ไม่ได้ หนิงเจนจับไม่ได้ มันหนีบเจ็บ หนิงเจนก็ลงน้ำ น้ำสูงหน่อยก็บ่นแล้ว
แก้มันมีอันนี้ด้วย
เนี่ยจับท่านี้แหละ เดี๋ยวก็โดนปูหนีบ
ใช่